แผ่นดินแห่งนี้เป็นที่ประจักษ์ ผูกสายใยรักคนกับช้างคือวิถี สืบรุ่นต่อสายพันผูกใจมี หน้าที่แห่งนี้ สุสานช้างกวยอาเจียง ไทยคำแม่กวยลาว รักกันน้องพี่ หน้าที่แห่งนี้ วัดป่าอาเจียง สืบทอดกันมาแต่ปู่ย่าตายาย คืองานช้างใหญ่ ของชาวสุรินทร์บุญประเพณีตำนานแผ่นดิน องค์อาจทรนงสง่างดงาม หลวงพ่อ
สวัสดีค่ะหนูแม่แซมไซครับนะ ตอนไหนให้กยังกูหมู่บ้านช้างเสาะกุยอาจีงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านคะตอนนี้ดิฉันนะคะกำลังยืนอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะคะที่วัดป่าอาเจียงค่ะ บ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งทุกท่านกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสด พิธีบวชนาคและแห่นาคบนหลังช้าง ตามประเพณีกุยโบราณแท้หนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดสุรินทร์ของเราแห่งนี้นะคะ โดยที่การจัดงานครั้งนี้นะคะ ร่วมกันจัดโดยชมรมชาวกุยแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนในจังหวัดสุรินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วก็เพื่อเป็นการสืบสานตำนานคนกับช้างนะคะ ที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่สมัยบรรพกาลนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมกันได้นะคะ ทางเพจ MCOT ทั่วไทยนะคะ แล้วก็ในเครือข่ายของอสมทภูมิภาคทั้ง 53 สถานีทั่วประเทศของเราค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์นะคะ ช้างไทยที่ฉลาดน่ารักแล้วก็แสนรู้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมพิธีแห่นาคบนหลังช้างหนึ่งเดียวในโลกกันได้เลยนะคะ
ประชาเปล่งเสียง สา ธุการด้วยศรัทธา
ขณะนี้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพิธีบวชนาคแห่นาคบนหลังช้างซึ่งเป็นประเพณีโบราณของชาวกุยนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนของจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะการถ่ายทอดนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณชัชวาลคงอุดมค่ะพิธีที่คุณผู้ชมทุกท่านกำลังชมอยู่นี้นะคะก็คือการเซ่นไหว้พระครูประกรรมนะคะซึ่งพระครูประกรรมนั้นก็คือตำแหน่งสูงสุดยกขึ้นไว้บูชาบนศาลประกรรมเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายให้อนุรักษ์ศิลปะสืบสานตำนานคนกับช้างค่ะตรงนี้เขาเรียกว่าวงเวียนพระครูประกรรมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอันซีนเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะที่คชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะได้จัดสร้างขึ้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะคุณผู้ชมคะให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยเราเองด้วยเหล่านี้นะคะก็คือนาคนะคะซึ่งหลังจากที่รับมอบจอมหรือว่าชฎาแล้วนะคะต่างก็พากันขึ้นไปนั่งบนหลังช้างตามเกยที่เตรียมไว้ค่ะเพื่อที่จะร่วมกันนะคะแห่ขบวนแห่นาคบนหลังช้างหนึ่งเดียวในโลกนี้ต่อไปซึ่งจากจุดของวงเวียนพระครูประกรรมไปจนถึงวัดป่าอาเจียงนะคะจะเป็นระยะทาง 3.2 กิโลเมตรด้วยกันค่ะนี่ก็คือความงดงามนะคะของช้างที่แต่งองค์ทรงเครื่องมาอย่างดีเลยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมีชื่อช้างไว้ด้วยบางเชือกก็อาจจะเครื่องไม่ครบนะคะแต่ก็ถือว่างดงามมากเลยนะคะในฐานะที่ดิฉันเองก็เป็นลูกหลานเมืองช้างคนหนึ่งเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจเหลือเกินค่ะคิดว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านน่าจะรู้สึกไม่แตกต่างกันนะคะภาพของคนกับช้างวิถีชีวิตของคนกับช้างที่แยกกันไม่ออกเลยขบวนแห่เหล่านี้นะคะก็เป็นขบวนแห่จากชุมชนนะคะที่อยู่ในบริเวณตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งทุกคนนี่ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันดีมากๆเลยนะคะคนในชุมชน
ใจ มี หน้าที่แห่งนี้ สุสานช้างกวยอาเจียง ไทยคำแม่กวยลาว รักกันน้องพี่ หน้าที่แห่งนี้
และนี่ก็ยังเป็นจุดที่วงเวียนพระครูปกรรมนะคะซึ่งหลายๆท่านนะคะได้มาเห็นแล้วอาจจะอยากมาเที่ยวหาไม่ยากเลยนะคะก็สามารถเดินทางมาได้ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน365วันต่อปีเลยล่ะค่ะซึ่งปีนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรามีช้างมาร่วมงาน85เชือกและนาค68รูปนะคะซึ่งนาคนั้นก็เดินทางมาจากราชบุรีกาญจนบุรีปราจีนบุรีสระแก้วนครราชสีมาร้อยเอ็ดมหาสารคามบุรีรัมย์เชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแล้วก็สุรินทร์ค่ะซึ่งทราบมานะคะจากหลวงพ่อว่าทางกัมพูชามีความประสงค์อยากจะมาร่วมงานนี้ด้วย15คนสปป.ลาว10คนแต่เนื่องจากว่าเป็นการจัดงานที่ค่อนข้างจะ มีการเตรียมการน้อยนะคะเกรงว่าจะมีปัญหาในการข้ามแดนเพื่อมาร่วมประกอบพิธีบวชจึงขอให้ผู้ที่มีความประสงค์เหล่านั้นนะคะได้มาร่วมบุญกุศลในโอกาสต่อไปในครั้งต่อไปนะคะหญ้าที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะคะเป็นหญ้าเนเปียที่ช้างกินได้ค่ะคุณผู้ชมคะ
อย่าเยี่ยงอย่างยำเดินนาเวทนา น้ำตารินต้องทนอ้างว้างสุอาเจียง สุอาเจียง คิดถึงสุอาเจียง สุอาเจียง สุอาเจียง สักวัน จะหวนคืน องอาเกียง
แล้วก็ เหตุที่ลูกหลานชาวกุยเลี้ยงช้างนิยมนำนาคขึ้นนั่งบนหลังช้างแห่ออกไปบวชตามคติโบราณได้ให้ความหมายไว้นะคะว่าพระพุทธองค์ทรงขี่ม้ากันทกะโดยมีนายชนะเสด็จออกตามไปทรงผนวดที่บริเวณแม่น้ำอโนมานทีอีกนัยยะหนึ่งช้างก็หมายถึงนาคะคือสัตว์ผู้ประเสริฐอยู่ในตัวเดียวกันหากกุลบุตรผู้มีศรัทธาได้นั่งช้างไปบรรพชาอุปสมบทคงจะได้บุญกุศลมากมายมหาศาลทวีคูณเป็นสิริมงคลต่อชีวิตทั้งผู้ บรรพชาอุปสมบทตลอดถึงบิดามารดาวงศาคณาญาติที่มาร่วมงานอิ่มทั้งบุญกุศลและความสุขที่อิ่มเอิบกลับไปอย่างทั่วถึงกันนะคะก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนโบราณถือว่าได้บุญกุศลแรงสังเกตจากเวลามีงานบวชนาคถ้าเป็นลูกหลานผู้ที่เคยเป็นหมอช้างมาบวชหรือควานช้างด้วยกันออกบวชก็จะมีช้างจำนวนมากมาร่วมงานช่วยแห่หรือช่วยบริการผู้คนที่เคารพนับถือของนาคหรือญาติๆของนาคอย่างทั่วถึงโดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆแม้กระทั่งลูกหลานในชุมชนที่มีศรัทธาประสงค์จะบรรพชาอุปสมบทผู้เป็นเจ้าของช้างทั้งหลายก็จะไปถามหานาคมาขึ้นนั่งบนหลังช้างของตัวเองกับทางวัดให้ช่วยจัดหานาคให้ด้วยถือว่าได้ทำบุญครั้งสำคัญ